ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ในวันนี้มาปะกันที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคมวัดร่องคือตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ รายการอยู่ในบุญมาปะกับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายแถมครั้งหนึ่ง ในวันนี้อาตมาภาพได้เอาธรรมเรื่องกันธนะกุมารผูกที่สอง มาเทศเทศนาให้กับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน กันธนะกุมารผูกที่สองนี่มีพระคาถาธรรมขึ้นต้นว่า ตะโตมหาสัตโตอารัญญังทวีหิกตะกัมเมนะอารัญญังปาวีสีติ หลังจากที่สองแม่ลูกก็คือแม่ของกันทะ กันธนะกุมาร ได้เดินทางเข้าป่าไปเพื่อที่จะไปเสาะหาป่อของกันธนะกุมารตามความต้องการเพราะกันธนะกุมารอยากให้ปะปบป่อตัวเก่า ก็เลยมุ่งหน้าเข้าป่าไป ค่ำในก็นอนหั่นไปอย่างกระเซาะกินกัน วันหนึ่งก็หันใส่เครือไม้ลำไยเต่าต้นตาล ผู้เป็นแม่ก็ลองขุดพอว่ามันต้องมีหัวก๋อยมีก๋อยมีมันเป็นหัวอยู่นี่แน่นอนก็เลยขุดลงไป ทีนี้ขุดพอขุดไปติ๊กๆต้นมันใหญ่ขุดจนปออิดปอหิวหน้ามืดตามัว กันธนะกุมารก็เลยอินดูแม่ของตัวเก่าก็เลยบอกให้แม่พักอย่างก่อนเดี๋ยวลูกจะช่วยขุด ขณะนั้นกันธนะกุมารก็เอาเสียมมาขุด ขุดได้หนึ่งกำก็เลิกได้หนึ่งศอกเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ขุดได้แหมกำหนึ่งจากหนึ่งศอกก็กลายเป็นหนึ่งวา เสียงกระดังสนั่นหวั่นไหวขุดได้ไม่กี่กำอ่ะสองสามกำก็ได้ ได้ก๋อยมากินต่างเข้า โอ้ ขณะย้ำนั่น อ่าก็ดังไฟ สุมไฟเพื่อที่จะจีเอาเผือกไหม้ เอาก๋อยอย่างมาทำเป็นอาหารควันไฟก็ปุ่งขึ้นฟ้าไปเป็นเส้นเป็นสาย ในเนี้ยในป่าแห่งนั้นมียักษ์ตนหนึ่งอยู่แต่หมู่ห้าเนาะ ก็มาแปลกอกแปลกใจว่าตะกี้ไอ้หยังดังสนั่นหวั่นไหวแผ่นดินไหว เสียงดังขนาดนี่นะไปบ่พอมีไฟขึ้นกลางป่า มีควันไฟขึ้นกลางป่ามันมีได้อย่างใดไผมาเผาป่า ยักษ์ก็เลยตยไปว่าจะลงโทษ เมื่อไปถึงที่ควันไฟนั้นขึ้นก็หันใส่แม่ของกันธนะกุมาร กำลังเฝ้ากองหลวยกองไฟอยู่หันก็เลยยับเอาหนัง นะหมายจะกินหมายจะลงโทษ นะนางก็เอิญไหลให้ลูกว่าลูกเฮ้ยลูกเฮ้ยอยู่ที่ไหนใครใจไปไกลๆใครใจหนีไป นะเดี๋ยวนี้มียักษ์มานี่กันธนะกุมารได้ยินแทนที่จะหล่นหนีตามที่แม่บอกบ่ใจหล่นไปหาแม่ ไปพอว่าแม่เกิดอย่างขึ้น นะก็หันใส่ยักษ์กำลังกำแม่ไว้กำลังจะกิน นะกันธนะกุมารก็เลยเปียไม้แต่มูฮันะเปียได้ก็ไหลฟาดยักษ์ทีนี้ยักษ์เป็นมีกระบองก็ฟาดกันธนะกุมารตอบ นะกันธนะกุมารก็ลบหลีกได้ นะแล้วกันธนะกุมารก็เปียเอาดาบสลีกันใจซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวเก่าออกขึ้นมา แสงแดด ต้องนะถูกดาบต้องตายักษ์ถึงขั้นที่ว่ายักษ์ล่มตาวไป เข้ายักษ์เจ็บปวดขนาดนี้นะแสงมันเข้าตาเจ็บ ตาเจ็บเนี่ยเจ็บตัวไปเพราะมากลในมดว่าหมอนี่มันจะธรรมดาเก่งขนาดก็เลยขอขมาลาโทษ กันธนะกุมารก็เอาโทษเอาตามถือสาหาความอย่างหยังนะบอกว่ามันเป็นหยัง อ่าเฮาบ่โคตรบ่เกียดแล้วก็ต่อไปเนี่ย คือสัญญานะว่าจะบ่ทำลายไผแหมซ้ำก่อนอันนี้จะฆ่าให้ตายนะทีนี้ยักษ์ก็สัญญา ยักษ์ได้มอบของพิเศษให้กันธนกุมารก็คือน้ำต้นวิเศษบอกว่าน้ำต้นเนี่ย จะว่าเอาน้ำเนี่ยหดรอคนคนก็จะกลับหนุ่มขึ้นมาดังเก่า นะปลายปอก็ยังได้บอกขุมทรัพย์ฮือว่าเฮาเนี่ยเฝ้าขุมทรัพย์ไว้เป็นของรางวัลฮือตันที่ตันบ่ทำให้บากกระตำให้แก่เฮาฮือเอาขุมทรัพย์เอา เงินค้ำเหล่านี้ไปได้ทีนี้กันธนกุมารก็สอนยักษ์ว่าฮือมีศีล นะต่อไปควรจะฮือมีศีลบ่ดีไปทำลายไผ นะบาปมันจะตกแก่ตัวเก่าเพราะการที่ตันได้เกิดเป็นยักษ์นี่นะเพราะว่าท่านทำบาปกรรมไว้นักอะท่านเลยไม่ได้เกิดเป็นโคนอะท่านถ้าหากว่าท่านยังสร้างบาปสร้างกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆจิตใจของท่านกับคุณข้องหมองมัวกึดแต่เรื่องจะทำให้คนอื่นจะยับคนอื่นมากินอะยังกระโคดอะยังกระเกียดแฝงหน้ายังยักษ์นี่ นั่นท่านก็จะตกอยู่ในวนเวียนจะเอี้ยบะหลวงป้นไปได้คือท่านปรับเปลี่ยนตัวเก่าเหีย เนาะฮือเป็นยักษ์ตีดีบดี บดีฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบดีไปโหลบไปลักไปโหลบไปโกงเปิ่นบดีพิษหลูกผัวเมียไผ่บดีไปจุไปหลายไผ่บดีเสพ สิ่งเสพติดมืนเมาทั้งห้าอย่างในบนห้องว่าเป็นศีลเป็นศีลก็นะควรประพฤติปฏิบัติตามศีลเว้นบดีผิดศีลถ้าหากว่าท่านทำได้อย่างเอี้ยท่านจะมีความสุข ในปัจจุบันนี่ละไปปอเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยท่านก็จะมีความสุขท่านจะได้เกิดเป็นคนต้องมาตกละกำลำบากกินของดิบของแดงอย่างอี้ อ่าที่นี่ยักษ์เปิ้นก็สัญญานะว่าจะบ่ทำบาปอย่างอี้แหมละ อ่ากันธนะกุมารก็เอาสมบัติพร้อมด้วยน้ำต้นวิเศษปิกไปที่อยู่แห่งตัวเก่า นี่สองคนก็มาฝูจากันปรึกษาหารือกันระหว่างแม่กับลูกว่าจะเนี่ยยังได้สมบัติมีนัก แม่ก็ว่าโอ้ลูกเคย เขาก็เคยอยู่ทุกข์ยากลำบากมาก่อนเขาก็ยังอยู่ได้เนาะมีข้าวมีของอย่างต่างๆแต่ว่ามันลำบากนี่ก็คือมันลำบากในเมื่อบัดเดี๋ยวนี้เขามีสมบัตินักขนาดนี้แล้วนะได้มาโอ้เขาเลี้ยง สองคนเฮานี่กินจัดนี่ก็ตื้มหมดมันเสี่ยง ทีนี้เฮาก็ควรจะยกยื่นออกเป็นตานของเนาะ แล้วเฮาก็ไปช่วยเหลือคนอื่นของเนาะเฮาเคยลำบากมาอย่างใดมันลำบากคนอื่นเปิดก็ลำบากอาณาตะกอนแม่ลำบากขนาดไหนแม่มีตีไห้ตีนะ เจ้าบ้านเจ้าจองปกแกปกแขนเปิดกระจัดว่าตีเนี่ยเฮาเอาไปเสาะว่าหากินเนอเปิ่นก็อินดูแม่มีความสุขอยู่ได้ก็เพราะว่าเปิ่นเอ็นดูขุนนะฉะนั้นบัดเดียวเนี่ยคนที่ลำบากอย่างเฮาก็มีลำบากกว่าเฮาก็มีเริ่มเดี๋ยวนี้เฮามีความสุขแล้วเปิ่นว่านอนสูงเฮือนอนคว่ำเมื่อเฮาสูงขึ้นสูงสูงทรงขึ้นมาได้ดิบได้ดีก็บ่ลืมพอคนที่อยู่ตั้งหลุม สมบัติแล้วเนี่ยเฮาควรจะเอาออกเป็นตานนะออกจะช่วยเหลือคนอื่นพอนอลูกเนาะ นะมันจะได้เป็นการต่อเติมบุญของเฮาเพราะว่าบัดเดี๋ยวเนี่ย ที่เฮากำลังสุขสบายเพราะเฮาเสวยบุญเฮาเสวยบุญเก่าของเฮาเนี่ยฮือแม่ได้ลูกดีๆเนี่ยฮืออ่าลูกมีกำลังเก่งกล้าเนี่ยฮืออ่าได้มีอันกำอันจุ๋ยมั่งมูลตุนเต้าเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อบุญเก่าของเฮามาตอบสนองฉะนั้นหากว่าเฮาเสวยบุญกินบุญขี้เก่าไปติ๊กๆเฮาก็กินของเก่าเดี๋ยวมันก็หมดก็เสี่ยง เนาะสู้เฮาสร้างบุญไว้แหมอ่าสร้างบุญไว้ไปหน้าแหมดีกว่าการต่อบุญให้ยืนยาวไปแหมลูกว่าใดกันธนะกุมารกหันตัวกับแม่ตั้งแต่นั้นสองคนแม่ลูกก็เอาของตั้งหลายมาแลกเป็นเงินเป็นคำมาแลกเป็นของเนาะเป็นคำอยู่แล้วเถอะไปแลกเป็นข้าวเป็นของวันนี้ตั้งโรงทานอาหารตั้งโรงทานอ่าของใจนะภัยเดือดร้อนอะไรอย่างช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปแปลงวัดวาอารามแปลงถนนหนทางสาธารณประโยชน์นะยิ่งฮื้อก็ยิ่งได้บ่มีวันตุกบ่มีวันจนบ่มีวันหายปรากฏว่าเข้าของสมบัติของกันธนะกุมารแล้วก็อ่าแม่ของเปิ้นเนี่ย จกจ่ายออกเป็นตานจะได้ก็ตึงมีอย่างเก่าบ่มีวันหมดมีวันเสียนมาตึงมีอันไม้ก่ำอันจ่วยได้ตั้งหนึ่งแล้วก็ได้ตั้งหนึ่งนะบ่มีวันหมดวันหาย โอ้ที่นี่เปิดก็ออกตานติ๊กๆเป็นประจำข่าวนี่มันก็เล่าลือไปทั่วเนี่ยคนทั้งหลายเปิดก็เล่าลือกันว่าไผเดือดร้อนห่อนใจอย่างต่างๆก็ไปเตอะไปหากันธนะกุมารกับแม่เปิ่นใจบุญสุนทานมีข้าวกินก็เปิ่นตั้งโรงทานให้กินมีของใจก็เปิ่นปันของใจให้มีเงินลงทุนก็เปิ่นก็ช่วย อ่าช่วยเป็นทุนเป็นร้อนอย่างเฮ้ออ่าก็มีเงินอย่างแจกเรื่องราวเนี่ยทราบหู้ไปถึงพญาศรีสะเกษ พญาศรีสะเกษนี่เป็นเจ้าเมืองเนาะเปิดก็ห้องเสนาอามาตย์ไปสอบถามว่าคนเปิดเหล่าเปิดลือกันบัดเดียวนี่ว่า อ่าหมู่บ้านนั่นมันมันมีแต่กะ อ่ามีตุกขตะที่ร่ำรวยขึ้นมาแล้วก็ได้ฮื้อตานเป็นจำนวนนัก อ่ามันเอาเข้าเอาของลูกที่ไหนมาอย่างใดมาด้วยสุจริตกอมาด้วยชอบธรรมกอหรือว่าไปกล้าของผิดกฎหมายอ่าไปเป็นคนบดีอย่างใดได้ของมาขอฮื้อเสนาอามาตย์ไปสืบถามพะเลาะว่ามีเรื่องแต่บ่แต่ เสนาอามาตย์ก็ไปสืบพอ เนาะถามเจ้าเมืองเป็นคนได้ก็เป็นคนฮู้จักหมดก็เลยไปในหมู่บ้านนั่นนะก็ได้ไปถามตรงตัวโดยตรงไปถามเจ้าบ้านเจ้าเมืองไปลักส่องพอที่เปิ่นแจกของตาน นะวันแล้ววันเหล่าเปิ่นก็แจกติ๊กๆถามเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็ว่ามีแต่ คนนี้ใจบุญสุนตานแต่ อ่ากระปิกไปบอกให้พญาไปเล่าเรื่องราวต่างๆให้พญาฟัง เออพญาก็อยากจะฮู้ว่ามันแต่มาแต่อยากจะฮู้จากปากของมันก็เลยบอกว่าฮือเสนาปิกไปหากันธนะกุมารแล้วไปปามาเข้าเฝ้าเฮาเสนาก็ปิกไปบอกกันธนะกุมารว่าบัดเดี๋ยวนี้พญาศรีสะเกษที่ลาดเจ้าเมืองบอกฮือกันธนะกุมารไปเข้าปะเข้าปบไปเข้าเฝ้าแม่ของกันธนะกุมารนี่สั่นยงยงตกใจกลัว นะว่าอย่างเขามีโตดมีตายอย่างบัดเดี๋ยวนี้พญาเพื่อทหารปาลูกเขาเข้าเมือง ว่าบ่เคยมีกำเตือนอย่างอี้เฮาอยากจะได้ดีกันธนะกุมารก็บอกบอกแม่ว่าแม่เฮ้ยเฮามีโตดมีตาอย่างสักอย่างแม่จะไปกลัวอย่างเฮาทำความดีที่สุดแล้วอะบาปกรรมเฮาก็ทำอะเฮาช่วยเหลือคนอื่นคนยาก มันตึมมีโตดอย่างแม่เฮ้ยมันตึมมีความผิดอย่างแม่เฮ้ยถึงแม่ว่าใครจะไม่ใส่โตดใส่ตาเฮา นะเต่าล่มก้มหงายไปแล้วเออเฮาตายความหน้าไปแล้ว ก็แม่ต้องเดือดร้อนเพราะว่าเฮาทำดีที่สุดแล้วบุญที่เฮาทำเนี่ยมันจะอันกำอันจ่วยจัดนี่บัตรตอบสนองจัดหน้าเฮาก็มีความสุขมันเดือดร้อนหยังขอแม่มันต้องตกใจเจือในบุญอีนะทีนี้แม่เปิ้นก็ วางใจลงไปได้หลังจากเพราะว่ากันธนะกุมารลูกเปล่าของเปิ้นนี่ใจแข็ง นะบ่กลัวนะเปิ้นก็ไป เมื่อไปถึงแล้ว อ่าไปถึงในในในวังแล้วก็ไปไหว้พญา นะพญาเจ้าเมืองก็ว่าเปิ้นเล่าเปิ้นลือกันนะว่าสูนี่มั่งมูลตุดเต้าขึ้นมาแต่ก่อนเป็นตุกขตะ อ่าเดี๋ยวนี้ได้ฮื้อตานอย่างต่างๆนี่มันมีแต่กะ อ่าฮื้อตานเข้าของแล้วมันบ่หมดบ่เสี่ยงมันปิกปอกขึ้นมาอย่างเก่ามีนักอย่างเก่านี่มันมีแต่มแต่ กันธนะกุมารก็บอกว่ามีแต่บาดเจ้า นะข้าเจ้าน่ะไปขุดนะไปขุดเอาก่อยเอามันในป่ามาที่นี่ในขณะที่เอาเสียม ขุดลงไปเนี่ยเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหว ยักษ์ที่เฝ้าอยู่ในป่าหันตกใจ เนาะสะดุ้งตกใจ อ่าปลายมันปอนี่ตัวข้าบาทนี่ก็ แม่ดังไฟควันมันกุมันกุมในป่ายักษ์ก็นึกว่าไผมาเนี่ยอย่างยักษ์ก็เลยมาทีนี้ก็เลยมาสู้ฮบกันนี่นะสู้ฮบกันเสร็จแล้วเปิ่นก็มอบขุมทรัพย์สมบัติอย่างต่างๆฮื้อ พญาก็ว่าเฮ้ยมันมีแต่กะเรื่องจีอี้ห้ามจุนะเฮ้ออู้ตามกำมี อ่าแล้วก็ อันต้น อย่างก็ตีไปขุดนะมันขุดขุดแห้งขนาดนั้นในต้นมันใหญ่กะกันธนะก็บอกว่าโอ้ใหญ่เต่าต้นตาลเนี่ยนะใหญ่ขนาดเรา ขุดกำมันก็เท่าดังสนั่นหวั่นไหวอ่ะ พญาก็ว่าห้ามจุนะอู้ตามกำมีจุนี่มันบ่ดีกันธนะก็ว่าข้าบาทอู้ตามกำมีแล้วบาทเจ้าบ่จุบ่ผิดศีลอู้ตามมีอย่างใดก็อู้อย่างอัน แล้วพญาก็ว่าเอออันก็ดีอีนะถ้าสูมั่นใจว่าสิ่งที่สูอู้น่ะเป็นเรื่องแต่เรื่องจริงสูก็ต้องทำได้เป็นข้างที่สองเนาะเดี๋ยวนี้ข้าจะยกฮือสูน่ะยกต้นตาลออกฮือพอสักสองต้นได้ก่อถ้ายะได้จะมีรางวัลแต่ถ้ายะบ่ได้แสดงว่าเป็นคนขี้โม้ปุ่มล้ม จุหลอกลวงเผียวพญาเจ้าเมืองจะมีโตด กันธนะก็มั่นใจว่าได้บาดเจ้าสบายมากพญาก็ว่าเออดีเดี๋ยวจะฮือมีสักขีพยาน ทหารทั้งหลายเฮือไปเป่าประกาศบอกเจ้าเมืองแห่งเจ็ดวันจะมีการแสดงเฮือพอน้องเฮือป้ากันมา เราเสนาอามาตย์ก็ไปเป่าประกาศบอกเจ้าเมืองกับป้ากันลังไหลไถค้อนมาครบวันถ้วนเจ็ด พญาก็ฮือกันธนะกุมารได้ลกต้นตาลออกมากันธนะกุมารก็ ยกคืนกำเดียวก็ก็ ก็ป่นออกจากดินกวัดแกว่งไปมา เจ้าบ้านเจ้าเมียงหันตกใจขนาดว่าหมอนี่มันมีพละกำลังแกร่งกล้าขนาดนี้พญาก็เจือคนทั้งหลายก็เจือแล้วก็พากันนับถือในบุญบารมีของกันธนะกุมาร ที่นี่ในธรรมเปิ่นกะไขให้ฟังว่าเป็นอะหยังกันธนะกุมารจัดนี่ถึงได้มีพละกำลังแกร่งกล้าอย่างอี้ ในธรรมเปิ่นกะไขให้ฟังว่าในอดีตจาติจาติปังกร กันธนะกุมารได้เกิดเป็นสามเณรน้อยตนหนึ่งอยู่ในวัดเสร็จแล้ววันหนึ่งก็ไปขอไม้จากอัน ยะแม่เท่าแม่อุ้ยคนหนึ่งมาสองเล่มเอามาอย่างเอามาแปลงไม้กำสลีมาเหลามาตากอย่างดีแปลงงามเสร็จแล้วก็เอาไปตานแปลงไม้กำสลีตั้งกำผาธนาให้ต่อเก่าว่าขอให้เกิดจัดหน้าหนใดขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีพละกำลังแหงดังจ้างสารเสร็จแล้วก็เอาไม้กำสลีนั่นไปกำเก้าสลีเก้าโพไว้ ที่นี่ เกิดมาในจัดปัจจุบันสามเณรน้อยตัวนี้ก็ได้เกิดก็คือกันธนะกุมารส่วนแม่อุ้ยที่เปิดไปขอไม้นั่นน่ะแม่อุ้ยนั่นก็มาเกิดเป็นแม่ของกันธนะกุมารเป็นแม่ลูกกันอีหนออันนี้ก็คือด้วยบุญของเปิ่นที่เปิ่นได้ถวายตานไม้กำสลีและพระตั้งกำผาธนาไว้เลยทำให้มีพละกำลังแหงอย่างอี้ ทีนี้พญา อาศรีสะเกษก็ถามแหมว่า ได้ยินว่า ทีนี้พญาศรีสะเกษก็ถามว่าได้ยินว่าสูงฮื้อตานเนี่ยตานตัวใดมันก็ตึงบ่ฮู้มดฮู้เสียงบ่ฮู้บกบางแต่มแต่ อ่าลองยะฮือพอได้กอกันธนะก็บอกว่าแต่บาดเจ้า นะข้าบาทได้ฮื้อตานขนาดแต่เข้าของต่างๆมันก็มีมาเหมือนเดิมฮู้เป็นอะหยังทีนี้พญาก็เลยฮื้อกันธนะเอาลองตานพอลองอีนะก็เอา อ่าเข้าของสมบัติอย่างฮื้อกันธนะกุมารส่วนหนึ่งแล้วก็ฮื้อมันจกใจเป็นตานฮื้อหันสองนาน่ะกันธนะกุมารก็แจกอาหารลงทานไปแจก เอาเงินไปซื้อนั่นซื้อนี่มาทำกินวันแล้ววันเหล่าเงินทองตีพญาเอาฮื้อไปลงทุนอย่างฮื้อพอนั่นนะ ก็มีมาอย่างเก่ามาหมดมาเสี่ยง เนาะอู้พญาก็ว่าอู้อันนี้มันบินมีบุญสมปานแต่รู้หมอนี่อีนะมันอู้ตามกำมีแต่อู้แต่เนี่ยแต่ เป็นแต่เป็นจริงพญาก็บ่มีลูกพญาเนี่ยบ่มีเมีย ก็เลยว่าเออหมอนี่มันเป็นคนเก่งและมันเป็นคนดีมันมีพละกำลังหนักมันมีบุญหนัก เฮาก็มีลูกหลานตานเต้าเฮาจะยกบ้านยกเมืองเนี่ยฮือมันเนี่ยเป็นพญา อ่าแล้วพญาก็บอกว่าข้าจะยกสมบัตินี่ฮือสู่เป็นพญาแตนเมืองอยู่ที่นี่ เนาะแล้วอ่าก็ได้ทำพิธี อ่าอุสาภิเษกยกยอฮือกันธนะกุมารได้เป็นพญาเมืองศรีสะเกษแห่งนี้ เมื่อได้เวลากาละเนาะพญากันธนะกุมารได้เป็นพระราชาโดย <laughs> ตันตั้งตัว สิ่งแรกที่เปิ่นทำนั่นได้เป็นพญาแล้วปุ๊บเปิ่นก็สอนธรรมะ เปิ้นว่าการที่จะให้บ้านเมืองอยู่เป็นปกติสุขนั่นมันจะต้องยะ ยะให้คนน่ะมีศีลมีธรรม ถ้าเอามีคนเก่งนักๆแต่ศีลธรรมบ่มีมันก็เดือดร้อนมันจะเอาความเก่งของมันนี่ไปเนี่ยสิ่งที่บ่ดีไปแข่งขันกัน ไปทำลายกันไปเบียดเบียนกันศีลธรรมนี่เป็นใหญ่ที่สุดเพราะว่าหันแล้วว่าแม่ของตัวเก่านี่เป็นคนตุกคนยากแต่ว่ามีศีลมีธรรม ก็เป็นที่ฮักของคนทั้งหลายทั่วไปบ่เบียดเบียนไผและสุดท้ายมันก็ได้รับผลตอบแทนเป็นสิ่งที่ดี พญากันธนะนี่ก็เลยสอนธรรมะให้คนทั้งหลายว่าให้ท่านทั้งหลายกูคนน่ะคือมีศีล คือมีศีลเนี่ยคือการงดเว้นจากบาป และมีหูจักในการทำบุญสุนทานคือการทำความดี ถ้าหากว่าท่านมีศีลเหียท่านมีตานเหียท่านจะมีความสุขและสังคมก็จะมีความสุขท่านอยู่บ้านใกล้เฮียนหิมกันบ่มีอ่ะเนาะบ่มีบ่มีไผที่จะไปฆ่าไปทำลายบ่เบียดเบียนกันบ่มีไผไปลักไปจุกของของกัน มีไผจะไปพิษลูกพิษผัวพิษเมียให้เป็นเรื่องเป็นราวมีการจู้หลอกกัน อู้ตามกำมีอู้ตามความจริงบ่มีไผเสพสิ่งเสพติดมึนเมาแล้วไปทำลายกันนั่นศีลเนี่ยสำคัญอ่าถ้าถ้าไผคนใดมีศีลเหียตัวเก่าก็มีความสุขคนที่อยู่ใกล้ๆนั่นก็ต้องเดือดร้อนไว้ใจได้ แต่ถ้าคนมีศีลอยู่หัวสูงขนาดไหนก็จางเถอะมันก็จะไปลักไปขโมยของเปิ่นอยู่คนบ่มีศีลนี่อยู่ที่ไหนมันเดือดร้อนขนาดไผมันได้เนี่ยอย่างมันมันก็ไปแปลงกำใส่เปิ่นไปใส่ลายไปสีเปิ่นนี่เนาะมันไปจุหลอกลวกลวงเปิ่นมันไปหล่อลวงเปิ่นเอาลูกเอาผัวเอาเมียเปิ่นพิษกันวุ่นวะวุ่นวายเพราะมันมีศีลถ้ามีศีลเนี่ยแหละคือดีที่สุดของฮื้อเจ้าเมืองของเฮาเนี่ยทุกคนเนี่ยฮื้อมีศีลมีศีลเราฮื้อฮู้จักเผื่อแผ่ฮู้จักแบ่งปันฮู้จักฮื้อตานการฮื้อเนี่ยเป็นการยกระดับจิตใจของเราเก่าให้สูงส่งขึ้นแต่ฮื้อแล้วบ่ได้ไปหวังจะเอาอันนั้นเอานี่บ่ได้หวังผลตอบแทนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาฮื้อไปเฮาทำไปนั่นมันจะมีผลตอบแทนอยู่แน่นอนนะเฮาต้องเชื่อในเรื่องของหลักของกรรมคือการการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างถ้าประกอบไปด้วยเจตนาก็จะมีผลตอบแทนแล้วก็จะมีเจ้าของก็คือคนใดทำก็เป็นของคนนั้นบ่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่วบ่ว่าจะเป็นบุญและบาปก็จะตกเป็นของคนนั้นอ่ะแล้วคนนั้นก็จะเป็นเจ้าของคือทำความดีนะสมบูรณ์สุนทานเผื่อแผ่แบ่งปันกันไป นอนสูงคือนอนคว่ำนอนต่ำคือนอนหงาย นะฮือเผื่อแผ่แบ่งปันกันและกันและกันอ่าไผเปิ้นเปิ้นสุขสบายมั่งมูลตุดเต้าอย่างใดคือพอเปิ้นเพราะเหตุใดเปิ้นถึงมั่งมูลตุดเต้ามีความสุขความเจริญเปิ้นทุกข์ยากลำบากตัวเก่าได้ดีอ่านอนสูงแล้วก็ฮือนอนคว่ำพอคนตั้งหลุมที่เปิ้นลำบากก็ช่วยเหลือเปิ้นไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันไปสังคมมันจะได้มีความสุขอ่าพญาสอนธรรมคนทั้งหลายในเมืองศรีสะเกษก็อนุโมทนาสาธุการการซาเศร้าแล้วก็ปฏิบัติตามกรรมปรากฏว่าเมืองแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ดีบ่เดือดร้อนเป็นที่เล่าลือเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเป็นหมู่บ้านตีเออเป็นเมืองที่มีศีลมีธรรมหลังจากนั้น พญากัน กันธนะกุมารเนี่ยก็ได้เอาน้ำวิเศษหดรอแม่ตัวเก่าฮับแม่ตัวเก่ามาอยู่ในเมืองหดรอตัวเก่าให้กายแม่ตัวเก่าให้กลายเป็นแม่หญิง สาวงามอย่างตะก่อนเนาะทำเรื่องกันธนะกุมารผูกที่สองก็เลยจบไปเพียงเท่าอี ในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการอยู่ในบุญ พอสมควรแก่เวลาจะล่ำลาไปก่อนขอความสุขสวัสดีมีแก่บรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านขอเจริญพรทับพรเนอ ยะถาวาริวหาปูลาปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาใจยสิทธิฐานังลาพังสติภาขยังสุขังปลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังพุทธีจะยะสวาสตาวัสสาจะอายุจะจีวาสิทธิภวันตุเตสภีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ธรรมะจากสเตตัสวัดร่องคือ
ถ้าหากเราจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเรา ต้องเปลี่ยนจากตัวเรา โดยการเป็นผู้ให้ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มต้นเป็นผู้ให้ และเสียสละ เราจะได้รับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง อำนาจ และความรักที่แท้จริง ถ้าต้องการมีเนื้อคู่ ต้องเลือกที่จะเป็นผู้เสียสละ ใส่ใจผู้อื่น ถ้าเราต้องการอำนาจ เราต้องปล่อยวางบางอย่าง เพื่อให้ได้บางอย่างมา ถ้าเราจะผ่านพ้นวิกฤต หรือกำลังเผชิญเคราะห์กรรม ให้คิดเสียว่า ทุกๆคนมีปัญหา เราก็มีปัญหา ถ้าเราไม่ช่วยใคร ใครไม่ช่วยเรา ก็ไม่มีใครช่วยใคร แต่ถ้าเรารู้จักให้ เสียสละ ช่วยคนอื่น เราก็จะได้รับการช่วยเหลือ และได้รับความสุขนั้นกลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์